สวัสดีครับทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนนะครับ และมีสันติสุขอยู่ในพระเจ้าทุกวันและเวลานะครับ พบกับพระวจนะของพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิล วันนี้หัวข้อเรื่อง พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบแปด มาดูกันครับ พระวจนะเขียนไว้ว่าอย่างไร ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบแปดมีเขียนไว้ว่า เพราะเราบอกความจริง แก่ท่านทั้งหลายว่า ถึงฟ้าและดินจะล่วงไป แม้อักษรหนึ่งหรือจุดจุดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากพระราชบัญญัติ จนกว่าจะสำเร็จ ทั้งสิ้น หมายความว่าในคัมภีร์ไบเบิล พระวจนะของพระเจ้าทุกถ้อยคำที่เขียนขึ้นมานั้นจะเป็นความจริงทุกสิ่งอย่างนะครับ และบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นแล้วที่เขียนไว้ก็เกิดขึ้นแล้วและบางอย่างก็รอที่จะเกิดขึ้น เพราะนั้นแล้วพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นความจริงทุกสิ่งอย่างนะครับมาดูการขยายความที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างเช่นในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อที่สิบสองมีเขียนไว้ว่า พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า เจ้าจงออกไปจากประเทศของเจ้าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่ง และมีชื่อเสียงใหญ่โตสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับพระเจ้าทรงให้ ตรัสกับอับราฮัม ว่าให้อับราฮัมนั้นเดินทางออกจากประเทศของตน และมายังประเทศอิสราเอลสิ่งนี้ที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าก็เกิดขึ้นแล้วจากที่เขียนเอาไว้นะครับ และอีกข้อหนึ่งอยู่ใน พระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบสองมีเขียนไว้ว่า ในพระวจนะเขียนไว้ว่าทูตสวรรค์มาพบนางมารี บอกว่าเธอจะตั้งครรภ์ และให้ชื่อเด็กนั้นว่าเยซู หรือพระเยซูนั้น บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ เป็นผู้ช่วยให้รอดสำหรับคนทั้งหลายในโลกนี้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับที่เขียนไว้ในพระวจนะ และมีอีกมากมายที่พระวจนะเขียนไว้ในคัมภีร์ไบเบิล และเกิดขึ้นแล้วและรอที่จะเกิด และจะมีอีกมากมายที่เกิดขึ้นตามที่เขียนไว้ ในคัมภีร์ไบเบิลนั้น จึงมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลว่า อักษรหรือจุดจุดหนึ่งจะไม่สูญไปจากพระราชบัญญัติ ทุกอย่างที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลนี้ มีทั้งเขียนไว้ล่วงหน้าหลายๆปีนะครับ และก็เกิดขึ้นค่อยๆทยอยเกิดขึ้น จนเห็นได้ชัดจากการที่ ไล่อ่านนั่งอ่านในพระวจนะที่เขียนไว้ล่วงหน้าและก็เกิดขึ้นมาแล้วและเห็นชัดเจนแล้ว แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้น ก็ให้เราทุกคนนั้น ระลึกว่าสิ่งที่ตรัสเอาไว้เขียนไว้นั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีความทุกข์นะครับ พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนนั้นมีความสุข มีสันติสุขอยู่ในโลกใบนี้ คำว่าพระเจ้าต้องการให้มนุษย์มีสันติสุขก็คือพระเจ้าสร้างโลกใบนี้มาให้มนุษย์เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ก็เพื่อให้มนุษย์ทุกคนนั้นมีความสุข มีสันติสุข จะเป็นที่น่ารักสำหรับพระเจ้าเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า คือให้เราสงบ และมีความสุขก็คือมีสันติสุขทุกวันและเวลานั่นเองนะครับ เข้าหาอ่านก็ได้นะครับใน พระธรรมมัทธิว บทที่ห้า ปฐมกาลบทที่สิบสอง และก็ลูกาบทที่หนึ่ง ขอพระเจ้าทรงพระพรทุกๆคนนะครับ ที่เราจะ เข้าศึกษาพระวจนะของพระเจ้ากันว่าคืออะไร เพื่อเราจะได้เห็นนะว่าพระเจ้าสอนอะไรและนำมาใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็จะเดินตามเราจะได้เดินตามพระองค์ไปนะครับสรรเสริญพระเจ้าขอทุกคนนั้นมีสันติสุขอยู่ในพระเจ้าทุกวันและเวลานะครับสรรเสริญพระเจ้าสวัสดีครับ